เฮ้ยพี่ปลาหรือเปล่า เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่ปลาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูสิดูพี่ปลาดิ เฮ้ยเฮ้ยดูพี่ปลา นั่นนั่น นั่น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 พี่ปลาเปล่าอ่ะ ดูสิ คุยกันสิเฮ้ย เฮ้ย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  พี่ปลา ปลาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเยอะเลยเอาเอา ไหนอะพี่ปลา เฮ้ยเฮ้ยพี่ปลามายัง เฮ้ยดูพี่ปลาสิ นั่นน่ะพี่ปลามาแล้ว พี่ปลามาแล้ว ดูสิ